เอาเวลาเคดาฟรา
แล้วเวลาไปดูหนังอะเวลานั่งอยู่ในโรงอะเคยเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆปะหรือเจออะไรที่มันรู้สึกว่าอะไรเนี่ย
บางทีก็มีเสียงแปลกข้างหลังเสียงบางอย่าง
แปลกแบบไหนคะทำให้ฟังหน่อย
ไปคิดกันเอาเองนะคะ
เรื่องที่ห้า
เรื่องที่ห้านี่คือ the best ของ the best เลยปะ
อืมนั่นคือความฝันเหมือนกันก็อยากจะทำแบบนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็
เออ
ลำโพงอะค่ะลำโพงอะค่ะ
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
ผมไม่ตลกกับสิ่งที่คุณทำ
สวัสดีค่ะพบกับรายการของมันต้อง
ต้องมี เย้
รายการที่จะพาทุกคนมาดูกันว่าเพื่อนของเราคนนี้มีของสะสมอะไรบ้างและ
ใช่
ของที่ชื่นชอบของเขาเป็นอะไรนะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
มา ครับสวัสดีครับเจมส์นะครับ
เย
เย้
้ เขินไหม
เขิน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 
เมย์นะคะ
หลิวค่ะ
ไม่รู้เห็นขนาดไหนบนโต๊ะตอนนี้มีเขาเรียกว่าอะไร
ตั๋วหนังเนาะค่อนข้างเยอะมากก็ไกลล้านตัว
เออ เยอะแบบ
นิดนึง
นี่เป็นผู้ผลิตหนัง
หรือเปล่าเอาหนู
ลูกหลาน
โรงหนัง
โรงหนัง
แห่งหนึ่ง
ใช
อืม่
ซึ่งอันนี้น้องเจมบอกว่าเอามาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ใช่เพราะว่าบ้านอยู่ต่างจังหวัดมันก็เลยแบบเก็บไว้ที่บ้านอะไรเงี้ยเอามาไม่ได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่
อืม
1ใน 10เหรอ
ดูไป ช่วงละประมาณนั้นประมาณนั้นเลยจริงๆก็ประมาณ1
อ่า
ใน 10ของมันต้องมี
ค่ะแล้วก็วันนี้เจมเอาอะไรมาบ้างไหนลองอธิบายสิ
จริงๆมันก็เป็นของสะสมที่ได้จากการไปดูหนังแหละ คือแรกๆก็จะสะสมเป็นพวกตัวหนังที่ดูอะไรเงี้ยว่าเออเราดูเรื่องอะไรไปบ้าง แล้วหลังๆมามันแบบ IMAX เขามีแจกของเวลาดูอะไรเงี้ยครับก็แลกของมาเอามาเก็บสะสมอะไรเงี้ยแล้วก็บางอย่างถ้าบางเรื่องที่ชอบมากๆก็จะซื้อแบบอันนี้ก็ซื้อแก้วน้ำเก็บไว้หรือว่าซื้อเป็นแบบถังป๊อปคอร์นหรืออะไรเงี้ยที่มันเป็นแบบเอกลักษณ์ของเรื่องนั้น
อืม เหมือนของที่ระลึกของเรื่องเรื่องนั้น
อ่าใช่แต่ต้องเลือกด้วยนะว่ามีตังค์ก็จะซื้อถ้าไม่มีตังค์ก็ไม่ซื้อ
อ๋อ
เวลาไปดูหนังไปดูกับใคร
คนเดียว
อืม
อ๋อเหรอจ๊ะอ่า นี่แหละค่ะข้อดีของการเก็บตั๋วหนังละกันว่า
อ๋อ
อืม
แบบเออเรามี
เออ
moment อะไรดูกับใครอะไรเงี้ยจะได้เก็บเป็นความทรงจำให้คนคนนั้น
โอเคเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงแบบเริ่มเข้าสู่การแบบสะสมตั๋วหนังหรือว่าแบบเริ่มชื่นชอบการดูหนังได้ยังไงอะ
จริงๆตอนเด็กเป็นคนชอบดูหนังอยู่แหละแต่ไม่ได้ดูในโรงหนังขนาดนั้นแล้วพอช่วงมปลายผมเรียนปวชเนาะมันไม่เหมือนกับเด็กมปลายที่ออกต้องออกตามโรงเรียนบางทีบ่ายไม่มีเรียนและก็ออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็
อืม โดดเรียน
ไม่โดนไม่โดนมันไม่มีเรียนมันไม่มีเรียนไม่มี
ไม่มีคลาส
ไม่มีค่ะแต่โรงเรียนยังไม่เลิก
คลาส ซึ่ง ใช่ใช่ แต่
แต่ไม่รู้จะทำอะไร
อ๋อใช่
แต่คือปวชแบบเด็กช่างมันก็เดินออกนอกโรงเรียนได้เลยหลังจากเที่ยงเนี่ยอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนแบบสามัญเนาะก็ไปดูหนังก็เออรู้สึกว่าเวลาดูหนังเรา
อืมอืม
joy เรามีความสุขเรา
มันสะใจเนาะอยู่ในโรง
อ่าใช่ก็เลือกที่จะดูหนังทุกๆวันหนังเข้าก็คือวันพฤหัส
บริหาร
ใช่
แล้วนอกจากแบบเรามีเวลาว่างหลังจากที่เราเรียนแล้วเราก็เลยไปดูหนังอ่ะ
อืม
มันต้องมีจุดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ว่าเฮ้ยฉันต้องเลิกการดูหนังคือการดูหนังของเจมันดูแบบตั้งแต่สมัยเรียนจนมาถึงตอนนี้เลยอ่ะเออ
อ่า ปัจจุบันใช่ รู้สึกว่าเป็นคนอินกับสิ่งที่ดูมันถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเองได้ผ่านหนังทุกๆเรื่อง
อืม อื
แบบเราดูหนังเศร้าเราก็เศร้าสุดๆตามหนังอะไรเงี้ยสนุกก็สนุกสุดๆมันทำให้เรามีความรู้สึกที่หลากหลายแล้วก็เห็นตัวละครเห็นบทบาทเห็นความเป็นมนุษย์ที่แตกต่างกันของแต่ละคนอะไรเงี้ยซึ่งบทบาทมันก็ไม่ได้แบบเกินจริงอ่ะบางอย่างมันก็คือมีอยู่ในชีวิตจริงอะไรเงี้ยได้ศึกษาไปด้วยก็ชอบ
ม อืม เออแล้วเวลามันออกมาเป็นหนังมันดูจริงกว่าละครเนาะเออ
อ่าใช่ มันถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆอะไรเงี้ยก็เลยชอบมากๆกับการไปดูหนังเลยไม่ติดที่จะไปดูคนเดียว
อืมอืมอืม แล้วดูแนวไหนอะหรือดูทุกแนวดูทุกอย่างหรือชอบแนวไหนเป็นพิเศษ
จริงๆชอบแฟนตาซีเป็นพิเศษเอาจริงๆถ้าเหมือนเห็นตรงนี้ก็
อืม
วองก้า
พลาหน
อ่าก็คือแบบเป็นพวกที่มี
อืม
CG หนักๆ CG เยอะๆอะไรเงี้ยก็จะชอบดูเพราะแบบชอบของพวกนี้จริงๆแอคชั่นก็จะลองลงมาส่วนใหญ่จะชอบหนังที่มีความถ่ายทอดทางอารมณ์สูงเป็น feel เพื่อนความรัก
อืมดราม่าเหรอ
อารมณ์หนัก
อะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ต้องมีแฝงแบบกราฟิกเยอะๆ CG เยอะๆอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
อื ม
คือจริงๆถ้ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่รู้สึกชื่นชอบมากๆอะอย่างเรื่องนี้แหละ
อืมอืม
อ่า
ๆ กรินเดลวอลใช่ปะ
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่ก็
สายแฮร์รี่พอตเตอร์ปะเนี่ย
จริงๆอ่ะดูแฮร์รี่พอตเตอร์มาตั้งแต่เอาง่ายๆคือเกิดมาเกิดพร้อมแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคแรก
หูจริงเหรอหมายถึงว่าปีที่แฮร์รี่พอตเตอร์ออกคือเกิดหรือว่ายังไงนะเริ่มดู
อะไรประมาณนั้นเป็น ไม่ประมาณ เริ่มดูเริ่มดูเริ่มดูในเรื่องที่จำความได้อะก็คือแบบ
ต้องกี่ขวบคะพี่เมย์
ก็เกิดมาพร้อมแฮร์รี่พอตเตอร์ให้พี่เข้าใจว่าไง
<laughs> เกิดมาในยุคนั้นเกิดมาในยุคนั้นก็
อ๋อ
อ๋อ
เลยชื่นชอบแล้วก็ดูมาทุกๆภาคแบบดูซ้ำเท่าไหร่ก็ไม่เคยเบื่ออะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอแบบ Fantastic Beasts รู้สึก
บียอนกว่าแฮร์รี่ไหม
มัน อ่าใช่เนื่องจากกราฟิกทุกอย่างมันพัฒนาแล้ว
อ่า
มันก็มีความแบบหูอลังการมากขึ้นเห็น
สเกลภาพ
ใช่แล้วก็เห็นเวทมนต์ใหม่ๆมากขึ้นก็เลยแบบชอบชื่นชอบเลย
อืม เออส่วนตัวพี่เมย์ก็ชอบแฮร์รี่พอตเตอร์ตอนแฮร์รี่พอตเตอร์เข้าภาคแรกเข้าโรงพี่เมย์อยู่มหนึ่ง
ก็เลยไปดู
แล้วก็คำนวณไม่หมดคำนวณเอ๊ะไงนะ
ปีไหนเนาะเลย
คือเราคือเป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกันแล้วทีนี้โรงหนังคือไม่ได้อยู่ในตัวเมืองแบบอยู่ต่างอำเภอของในจังหวัดนั้นใช่ไหมเวลาไปดูก็ต้องจะมีพ่อของเพื่อนคนหนึ่งเขามีรถกระบะขนเด็กในห้องเราอ่ะ10 กว่าคนเพื่อไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์เรื่องเนี้ยแล้วออกมาตอนนั้นเราก็ยังเด็กแฮร์รี่มันเป็นเนื้อเรื่องที่แบบจินตนาการสูงแบบ
อืม อืม เพื่อไปดู ใช่
สูงมากๆแล้วตัวละครในเรื่องนะตอนนั้นก็ยังเด็กอายุเท่าๆกับเราที่ไปดูอ่ะมันอินมากมันรู้สึกสนุกมาก
ใช่ อืม ฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องเป็นพ่อหมด
เออฉันเป็นเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์
อ่า เอออะไรแบบนั้น
เออ
อวดาเคดาฟรา
เออ แล้วหนังดูหนังไทยหนังฝรั่ง
ส่วนใหญ่จะชอบดูหนังฝรั่งแต่ว่าหนังไทยมีดูจริงๆค่ายก็ค่ายดังเลยอ่ะก็
ดูแบบ อืม
GDH จะดูบ่อยจริงๆดูเกือบทุกเรื่องที่ออกมาจาก GDH ทั้งแบบเรื่องอาจจะไม่ได้ติดเทรนด์
ไม่ได้ดังมากอะไรเงี้ย
ไม่ได้ดังมากก็ดูเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นค่ายที่ถ่ายทำดี
อืมอืมอืม
อ่าเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างดีตรง taste เรา
ตรง taste เราอื ม
ชอบการเกลี่ยสีของหนังแบบหลายๆเรื่องที่มาจากค่ายนี้อะไรเงี้ย
อืม แล้วถ้าตอนเวลาดูหนังของต่างประเทศอะดูแบบซับไตเติล หรือว่าแบบพากย์ไทยแน่นอนคือ
แน่นอน พักพัก หยอกหยอกก็ดูซับดูซับเพราะว่าจะได้อินกับอารมณ์ของนักแสดงมากขึ้นใช่เป็นหรือเปล่า
<laughs> เออเออ เออก็จริงก็จริง
เป็นค่ะ
เคยดูภาคไทยเนาะ
เคย
เป็นไง
ก็ภาคไทยอ่ะจริงๆอ่ะถามว่าสนุกน้อยกว่าไหมคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ inner ของนักแสดงละกันมันน้อยกว่าซับไทยนิดนึงเออเราก็เลยรู้สึกว่าตอนดูหนังฝรั่งอะไรเงี้ยเรา
อืม
prefer ซับไทยมากกว่า
อืม
เออมัน into มากกว่า
แต่ไม่ได้บอกนะว่าไม่สนับสนุนนักพากย์จริงๆนักพากย์ดีเราไม่ได้ติดแต่เราอาจจะแค่อยากได้ยินเสียงของ
เออ
นักแสดง
เจ้าของเสียง
ที่มันเรียวๆ
จริง
ใช่เราหลงใหลในนักแสดงคนนั้นเราเลยอยากฟังเสียงของคน
เออ
ๆใช
คนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
่
ใช่เหมือนเราฟังนักร้องอะเนาะ
อ่าใช
เสียงเขาอยู่ในหูเรา
่
อืม
เพราะจริงๆในอนิเมะผมก็ดูเนาะ
เออ
ผมก็ฟังทั้งเสียงพากย์และซับไทย
อืม อ่า
ผมก็ดูสองรอบไปเลยอะไรเงี้ยก็อยากรู้ว่าเฮ้ยคนไทยพากย์เป็นยังไงบ้างซึ่งดีนะครับลองฝากไปฟังกันดู
เออ ซึ่งในบ้านเราอ่ะก็มีกลุ่มที่แบบเขาชอบดูพากย์ไทยโดยเฉพาะนะเขาเป็นแบบเหมือนเป็นแฟนคลับนักพากย์เขาชื่น
อืม
อืม
ชอบการพากย์ของทีมนี้หรืออะไรเงี้ยเออ
อืม อืมอืมใช่
ภาคเสียงพันธมิตรปะดัง
ใช่ใช่ใช่นั้นวันนั้นแต่ว่าก็มีค่ายอื่นๆด้วยที่เขาก็มีทีมนักพากย์ของเขาซึ่งบางเรื่องอ่ะถึงขั้นว่าชาวเน็ตบอกว่าแบบเฮ้ยไปดูแบบพากย์ไทยอะสนุกกว่า
เออ
ๆอืม
อ่าใช่บางเรื่องก็
ก็มีเออ
อย่างล่าสุดก็คือเรื่องเดดพูล
มีเพราะ
LSG ไปแม่งให้สุดตีน
อ่าใช่
อ่าที่ว่า
อันนั้นก็ดูเหมือนกันสองอันเลยเพราะว่ามันจะมีมุกที่เล่นในบ้านเรา
<laughs> เออมุกที่เราเก็ตเข้าใจ
เป็นมุกที่คนไทย get
ใช่
เออ
อะไรอย่างนั้น
ซึ่งถ้าเหมือนเราไปดูซ้ำบางทีเราอาจจะไม่ค่อยอันนี้คืออะไรนะ
เออกูต้องตลกยัง
เออ เออประมาณนั้น
แล้วก็ตอนเนี้ยเนาะในยุคปัจจุบันละกันมันมีเรื่องการสตรีมมิ่งเข้ามามีผลกับการดูหนังของเจมไหมคือแบบชอบการดูแบบสตรีมมิ่งด้วยไหมหรือว่ายังไงก็ต้องแบบเข้าโรงหนังเท่านั้นเลยอะ
อือฮึ ใจจริงชอบเข้าโรงหนังเท่านั้น
อืม
สตรีมมิ่งไว้ดูย้อนหลังเฉยๆแบบอยากดูสองรอบสามรอบสี่รอบอ่ะใช่
ในช่วงเวลาที่คิดถึงก็กลับไปดู
แต่ว่าใจจริงถ้ามีเวลาก็อยากไปดูโรงหนังทั้งหมดเพราะว่าเสียงภาพแตกต่างกันอยู่แล้วอ่ะอุปกรณ์ที่เรามีในบ้านมันไม่ได้เท่ากับโรงหนังอะรู้สึกว่ายอมจ่ายจริงๆก็มันมีเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆเราก็ลองไปศึกษาดูได้ของค่ายไหนก็ลองไปดูเอาเข้าสปอนเซอร์ได้นะ
อืม เราต้องดูไหมว่าแบบต้องดูอันนี้เท่านั้นอย่างอาแหเนี้ยเห็นรู้สึกว่าจะ IMAX เยอะทำไมอะเราดูลงธรรมดาเป็นยังไง
อืม มันไม่ได้ไงมันไม่ได้ไง
อ๋อมันไม่ได้ของ โอเควนกลับเข้ามาตามชื่อรายการเพราะว่าเราต้องการสะสมของเราก็เลยต้องดู
ใช่
IMAX เพื่อสะสม
IMAX ใช่ถ้าเรื่องไหนบอกว่าดูธรรมดาอุ้ยแลกของได้อะไรเงี้ย
เออ
ก็ดู
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่มันจะชอบแบบว่าไปสองคนซื้อสองที่แลกหนึ่งชิ้นอะไรเงี้ยเรามีคนเดียวอ่ะ
อืม
เรามีคนเดียวอ่ะเรามีคนเดียวอ่ะ
อืม
อย่าเศร้านะหนู
ไม่เท่าก็พี่แย่ละ
อ๋อ
แล้วส่วนใหญ่เขาให้อะไรมาบ้างนอกจากตั๋วหนังเดี๋ยวนี้มีสแกนถ้าเราสแกนเราจะไม่ได้ตั๋วก็ไม่เอาอีก
อ่าฉันไม่เอา
เออ
อยากได้ตั๋ว
ต้องไปกดตั๋ว
เราอาจจะดูเป็นคนฟุ่มเฟือยโลกร้อนนิดนึงแต่เราขอเก็บไว้นะครับ
เป็นแบบคุณค่าทางใจ
อืมเพราะว่าถ้าแคปไว้ในโทรศัพท์เดี๋ยวสักวันมันอาจจะหายไปอะไร
จริงเผลอลบเหมือนสลิป่เงิน
อืม ใช
สลิปเงินเราลบไปเถอะเราจะดูให้ปวดใจทำไม
พี่เก็บไว้แล้วพี่ก็แบบเยอะอะไรขนาดนี้นะ
เอา
ผมเก็บไว้2 ปีแล้วครับ
โอเคไหนลองไล่ให้ดูหน่อยว่าได้อะไรมาบ้างจากการไปดูหนัง
เอาจริงๆช่วงแรกที่มันยังไม่มีการแจกโปสเตอร์ก็จะซื้อแบบอย่างเงี้ยจริงๆแบบเนี้ยมีอยู่ที่บ้านทั้งแก้วทั้งแบบถังป๊อปคอร์นอะเยอะประมาณแบบมากกว่า
อืม อืม
หลายสิบ
15 ชิ้น20ชิ้นอะแต่ว่าก็แค่ซื้อแค่บางเรื่องที่ชอบไม่ได้ซื้อตอนเข้าโรงด้วยนะดูเสร็จแล้วเชื่อชอบมาก
เออ
ก็เลยออกมาซื้อเพื่อเก็บไว้อะไรเงี้ยเออฉันเคยดูเรื่องนี้นะอะไรเงี้ยฉันชอบประมาณนั้นคือบางอย่างรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่ในความทรงจำถ้าเราไม่เห็นสิ่งนั้นอ่า
อืม อ่าก็เดี๋ยวมันก็จะลืมไป
ใช่พอเห็นปุ๊บอุ๊ยฉันเคยดูเรื่องนี้ฉันจำได้แล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอช่วงหลังมีการแบบสมัครบัตรสมาชิกแล้วแจกการ์ดตามบัตรสมาชิกหมายถึงว่าบัตรสมาชิกก็จะเปลี่ยนตามคอลเลกชันของหนังที่เข้าช่วงนั้น
อ๋ออืมอืมอืม
สมัครทุกเดือนเลยจ้ะ
หมายถึงหน้าบัตรสมาชิกมันจะเปลี่ยนไปอ๋อ
ใช่ ซึ่งบัตรสมาชิกอ่ะมันสมัครได้แบบปีละ หนึ่งรอบอะไรเงี้ยก็สมัครบัตรใหม่อยู่อย่างนั้นอะ ทุกเดือน
ไม่มีแบบตลอดชีพ
ยังอันลิช
คือจริงๆมันหนึ่งปีใช่ไหมล่ะแต่ว่าผมสมัครแบบทุก2 อาทิตย์ทุกหนึ่งเดือนเพื่อจะเอา
หรือมีลายไหนที่เราอยากได้เราก็เอา
ใช่เพื่อจะเอาบัตรอันนั้นฟุ่มเฟือยเหมือนกันเนาะแต่ก็อยากได้อ่ะเออก็ 100อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไป
อันนี้คือบัตรสมาชิกทั้งหมดเหรอคะหรือว่าอันนี้แถมมา
ไม่ใช่อ่ะ อันนี้จะเป็นอ่ะช่วงหลังนะอันนี้ช่วงล่าสุดก็คือทาง IMAX เนี่ยเขามีแบบ feel โปรโมชั่นแหละเนาะถ้ามาดู IMAX ใช้ตั๋วหนังมาแลกกับได้โปสเตอร์หนึ่งใบได้
อืม
บัตรแข็ง
การ์ดหนึ่งใบอย่างเงี้ยนะก็โปสเตอร์แล้วก็เนี่ย IMAX ได้บัตร
คู่กัน
แถมมา อ่าใช่เป็น
แล้วก็มีอันนี้ด้วยอันนี้มีโปสการ์ด
อันนี้ได้แถมมาในช่วงนั้นใช่เป็น Exclusive แต่ก็
อ๋อไม่ได้มีทุกเรื่องที่ให้ครบเซตแบบนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ จะมีบางเรื่องมีโปสเตอร์แต่ก็ไม่มีการ์ดอะไรเงี้ยครับ
เมื่อก่อนเป็นเลยรู้ไหมยุคพี่เมย์แม่เหล็กติดตู้เย็น
อ๋อนึกออกนึกออกเคยมีเคยมี
ขำอะไร
ขอโทษแต่ว่าไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
ไม่ ไม่
ความลื่นไหลทาง generation
เออยุคพี่เมย์อะเมื่อก่อนการ์ดอะยังไม่ค่อยเท่าไหร่โปสเตอร์ก็เห็นบ้างนะแต่ว่าถ้าแบบฮิตฮิตเลยยุคพี่เมย์ก็คือเป็นอะไรวะ
อืม อืม
เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าเล็กกว่า
magnet ใช่หรือบางทีก็ไซส์นี้ก็มีให้เป็นแบบนี้มาเลยอะแล้วก็
อืม
บ้านของญาติอะเขาก็ชอบดูหนังเหมือนกันเขาก็จะติดเต็มเลยคืออย่างบ้านพี่เมย์จะมันไกลโรงหนังไม่ค่อยได้ดูก็จะไม่ค่อยมีส่วนมากเช่าวิดีโอมาดู
นี่ ครูบ้านนอกปิยะตระกูลราชทางการแสดง ตอนจบพระเอกตาย เด็กนักเรียนร้องไห้กันละงม ว้าย บอกตอนจบซะแล้ว อย่าไปเลยพี่คงไม่สนุก
แผ่นผีป่ะ
เช่าวิดีโอด้วย
หมดยุควิดีโอก็คือเช่าซีดีมาดูเพราะว่าแต่ที่บ้านอะคือพอชอบดูหนังมากห้องดูหนังของที่บ้านจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่
อ่า
surround หรอเขาเรียกว่าอะไรเป็นสเตอริโอแบบ
อ่า
surround รอบห้องอะ
อืม
เครื่องเสียงจัดเต็ม
ยิงปืนฝั่งนี้
ก็จะไม่ยินยืนข้างนี้อ่า
ลำโพงต้องอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นก็เลยเช่าวิดีโอกับแผ่นซีดีมาดูตอนหลังมันเป็นยุค Blu-ray เหรอ
อืม
คือก็ทุกอย่างในบ้านก็อัปเกรดให้มันแบบเหมาะกับการวิวัฒนาการอะ
เออเหมือนกันเพราะว่าพ่อฉันก็แบบคือซื้อเครื่องเสียงมาทีลำโพงสี่ห้าตัวฉันก็งงว่าซื้อไว้
ฉ่ำมาก
เออ
ทำไมดูหนังทีอุ้ยสะใจ
ใช่สะใจมันจริงแล้วก็ดังก็หึ่ม
มันใช่ นั่น นั่นคือความฝันเหมือนกันก็อยากจะทำแบบนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็
เออ
ลำโพงอะ
เก็บไว้ก่อน
ลำโพงอะ
เก็บไว้ก่อน
ผมไม่ตลกกับสิ่งที่คุณทำ
เอามันก็ จัดห้องไงจัดห้อง
อ๋อ
อ๋อเอออยากเห็นว่ามีโปสเตอร์อะไรบ้างแต่อันนี้ก็คือแค่ส่วนหนึ่งถูกไหม
แค่ส่วนหนึ่งใช่
อืม
อย่างเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่อง Twister
สนุกมากอยากให้ลองไปดู
เป็นแนวไหนเป็นแนวไหนขอสั้น
ก็บ้านเราไม่ค่อยมีพายุเนาะเราไม่เคยเห็นพายุเราแต่ว่าต่างชาติ
มีพายุยังไม่
ไม่หมายถึงว่าไม่เห็นเป็นลูก
ๆอืม
อ๋อหมายถึงพวกแบบทอร์นาโดหรืออะไรอย่างงี้
อ๋อ ใช่ ซึ่งเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมีวิธีสยบพายุ
โดยวิทยาศาสตร์ something
yes โดยเรื่องนี้
อืม
อ่า
ใช่ก็จะมีแบบองค์กรนี้นั่นไปช่วยแบบทำให้พายุมันคลายตัว
อ่าผู้เชี่ยวชาญต่าง
ใช่
ต่อไปค่ะเรื่องนี้ดังอยู่นะ The Quiet Place
ดีมากอันเนี้ยภาคสามอันนี้ภาคสามแล้ว
ๆอันนี้ภาคสองเหรอ เอาภาคสาม
หรอไม่ได้เก็บเลย
มันเป็น feel ยังไงนะเป็น horror ป่ะ
มันเป็น feel แบบน่าจะ horror ระทึกขวัญประมาณนั้นมากกว่า
มันเล่นกับใจคนเนาะ
ใช่ก็เงียบทั้งเรื่องอ่ะ
แต่คือไม่มีผีใช่ป่ะ
ไม่มีมันจะเป็นเหมือน
ตุ้งแช่ไหม
เอเลี่ยนต่าง
อ๋อ
อ๋อเป็นเอเลี่ยน
ๆวิ Inside Out
Inside Out
มีการด้วย
ใช่อันนี้มีการ์ดด้วยก็จริงๆอ่ะมีของภาคแรกอยู่ด้วยอยู่บ้างก็สนุกเข้าใจตัวเองมากขึ้นจากเรื่อง
อืม
เขาว่าเป็นการ์ตูนเด็กที่ผู้ใหญ่ก็ดูได้เหมือนกัน
ใช่ มันก็ได้ศึกษาอารมณ์ในร่างกายของเรา ในจิตใจของเรา
อืม
เรื่องนี้น่ารักไปดูความโปสเตอร์
น้องเหมียว
ชื่อเรื่องอะไรไม่รู้ <laughs> อ่านไม่ออกอ่ะ เป็นสายลับ เป็นสายลับแบบ
ไม่ดูกัน
เป็นสายลับในหัว
อะไรน้องหลิวอ่านว่าอะไรอ่ะ
<laughs> ดูเพราะว่าโปสเตอร์เป็นแมวน้องน่ารัก
อืม
อ่า
From Director of Kingman
ถ้าใครเคยดูคิงแมนที่เอาล่มมากางแล้วกันกระสุนอะ
เออ แมวสายลับ
แมวไม่เกี่ยวเลย
แล้วแมวทำไมอยู่บนนี้
แมวพระเอก
แค่โผล่มาในเรื่องน่ารักน่ารัก
อ๋อ
แบบอยู่ในกระเป๋าของนางเอกตลอดเวลาเป็นแมวที่เลี้ยง
เรื่องนี้ฉันดู Bad Boy Ride or
อ๋อ นี่
โอ้ยเรื่องนี้สนุกมาก
Die ฉันชอบวิลสมิธมากขอร้อง
ไม่ใช่ภาคเก่าใช่ปะจูน
ไม่ ภาคล่าสุดเลย
อ้าวเหรอเฮ้ยฉันตกข่าวได้ไงอะฉันดูแต่ภาคเมื่อแบบ10
อืม
กว่าปีที่แล้ว
อืม แต่คือจริงๆอ่ะมันมีหลายภาคมากเนาะ
ซึ่งเป็นคนที่ไม่ได้ดูภาคอื่นเลยเพิ่งมาดูเนี่ย
อ่าเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
น่าจะยาวเรื่องนี้
recap สั้นๆ
อันนี้แบบสั้น
พี่เมย์ว่าเส้นเรื่องมันจะคล้ายๆกันหมายถึงแต่แค่ว่ามันเปลี่ยนเหตุการณ์เป็นเออใช่นั่นแหละจบ
เปลี่ยนตัวร้าย ก็คือเป็นคู่หูดูโอตำรวจที่ติดตลกนิดนึง
ๆแล้วก็อันเรื่องนี้
แมดแม็กซ์เหมือนมีสองอัน
ใช่อันนี้ได้มาสองใบเลยไปดูเพราะว่านักแสดง
อุ้ย
คนนี้คือใครนะ
จำชื่อไม่ได้คือดูเรื่องแรกคือในสตรีมมิ่งของ Netflix ที่เล่นหมากรุกอ่า
นึกออกอ่ะ
เก่งแบบเก่งมากแล้วก็พอไปดูหลายๆเรื่องที่เขาแสดงคือดีก็เลยแบบเออไปดูเรื่องนี้ประมาณนั้น
อัญญาเทเลอร์จอย
อ่า
อ่า
ซึ่งนางเอกเนี่ย
เสิร์ช
อยู่
เมื่อกี้
ก็เลยแบบเออไปดูเรื่องนี้อยู่ในดินแดนที่อุดมสมบูรณ์แล้วโดนลักพาตัวประมาณ
คนเดียว
คนเดียว
ก็คือเรื่องนี้มีแค่นางเอกไม่มีพระเอก
เออ
ประมาณนั้น
อืมใครเป็นสาวกมาเวลคอมเมนต์ได้นะคะเพราะว่าหลิวก็เป็นเหมือนกัน
อยาก
อุ้ยอันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรนะภาพแบบอะไรวะ
อ่าใช่เขาเรียกอะไรไม่รู้อะที่มันแบบวุบวิบวุบวิบวุบวิบมันจะมีความแบบ
อะ เงาเงาอะ โฮโลแกรม
ใช่เหรอ
ใช่
<laughs>
ใช่เมื่อกี้นึกอยู่แต่ติดนึกไม่ออกพี่เมย์ก็ชอบมาเวลแล้วก็ดูหมายถึงว่ามันออกอะไรมาก็ดูเนาะแต่จริงๆแล้วมันจะมีเรื่องที่คนทำไว้ว่าเหมือนแบบถ้าดูจะเรียงตาม
อ่าใช่ อ่าใช่
วันที่เหรอ
ไทม์
เออ
ไทม์
ไลน์
เรียงตามไทม์ไลน์อะไรเงี้ยให้ดู
ไลน์
เออไว้ต้องดูอันนี้ก่อนนะหนึ่งสองสามสี่
นะ ว่าจะดูยังไม่ได้ดูสักที
คือมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะบางอันมันมาหลังแต่บอกว่าให้เอามาดูก่อน
ใช
เออเออเพราะว่าเห่ตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนนั้นอะไรเงี้ยโอ้ยวันไหนเราลองแบบมาเปิดทีวีออฟฟิศดูกันนะ
อะไร ใช่ก็อยากจะ <laughs>
ไล่ดู3 วัน2 คืนก็ไม่จบนะเอา
เออ เออเยอะมาก
เยอะเยอะมาก
จริง
อันนี้ก็เรื่องต่อไปเป็น The Hunger Game ดูทุกภาค แต่ว่าก็เพิ่งมาดูแบบย้อนหลังไม่ได้ไปดูเรื่อง
Katniss Everdeen
แล้วพอเป็นภาคเนี้ยที่เป็น
เป็นภาคสุดท้ายเลยปะ
ไม่อันนี้คือภาคแรกจริงๆอ่ะมัน
ภาคแรก
โอ้ยไม่เคยเห็นภาพนี้
คือภาคสุด มัน
ใช
เลย
คือภาคสุดท้ายแต่ว่าถ้าตามเนื้อเรื่องอ่ะมันเหมือน
่
อ๋อมันคืออันแรกเริ่ม
เป็น ช่วงแรกๆเลยเป็น
อืม
อืม
เกมแรกๆอะไรประมาณนั้นสนุกไม่ได้หวือหวาอะไรกราฟิกเฉยๆแต่เนื้อเรื่องสนุกแล้วก็อันนี้วอง
อืมอืม
วิล
ก้า
พดาหน
พดาหน
จำชื่อนักแสดงไม่ได้ชื่ออะไรนะ
ทำไมอ่านว่าพดาหนน่ะ
เอาอ่านดีพดาหน
เออฟอนต์ไทเวอร์เหรอพดาหนใช่จริง
<laughs> จำชื่อนักแสดงไม่ได้เหมือนกันอันนี้ชอบ
ๆทิโมธี
อ่าทิโมธีใช่ใช่ใช่
ชื่อใช่ทิโมธีฉันจำได้ชื่อผู้ชายอ่ะ
เออ
ดีมากนักแสดงเล่นดีมากแล้วก็เรื่องนี้มองก็จริงๆดูมาตั้งแต่ภาคแรก
อืม
น่าจะทันนะครับ
หมายถึงใครทันคะ
เมย์
พี่ทันอยู่แล้วค่ะเอา
เอา
ชอบไหมตอนดูภาคแรกเคยดูไหมจริงๆตอนภาคแรกรู้สึกว่ามันออกจะดูเถื่อนไปนิดนึงแบบมีบท
เฉยเฉย
hardcore เหรอ
ลงโทษมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยกิน
อ่า
อืม
เยอะตัวบวมจมน้ำช็อกโกแลตอะไรอย่างนั้นแต่ว่าภาคนี้สร้างสรรค์มากครีเอทีฟค่อนข้างดีเลยแล้วก็กราฟิกยกให้ชอบ
อ่า
อืม
ตื่นตาตื่นใจสุด
นี่อันใหญ่ๆนี่คือได้มายังไง
นี่แหละ นี่แหละ
มันดูเป็นของที่เขาจะไม่น่าจะมาแจกเรา
ๆอันเนี้ยคือตอนที่ดูตอนหอเขาเนาะ
นี่เอาความแมน
อืม
อันนี้จะเป็นสกรีนแบบหน้าหลัง
หน้าหลัง ซึ่งหน้าหลังเหมือนกัน
อืม ใช่
ใหญ่มากค่ะใหญ่จริง
คือจริงๆโปสเตอร์เนี้ยก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันคือตอนแรกที่ดู
ไม่ค่อยแน่ใจ
ว่าได้มายังไง
ตอนที่เขาประกาศว่าดูเรื่องนี้ได้โปสเตอร์อะมันไม่ใช่โปสเตอร์ตัวนี้
อืมมันก็จะเป็นเหมือนอันนี้
มันก็คล้ายๆประมาณแบบตัวอื่นๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยไปขอซึ่งไปช่วงวันท้ายๆแล้วมั้งไม่แน่ใจว่าอันนี้คือเขาเอาออกมาให้เป็นโปสเตอร์ของโรงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่ว่าไม่เห็นเหมือนกับคนอื่นที่ได้
อืม
หรือ
มาอะไร
หรือมันหมด
มันเขากำลังจะเคลียร์ของ
เออเหมือนอาจจะหมดเขาเลยให้อันนี้มาแต่ก็เออก็ประทับใจเหมือนกันที่ได้มา
มันพิเศษเนาะมันไม่มีใครได้ใช
มันใหญ่กว่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าจริงๆแล้วว่าอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าใครรู้ว่าขอโปสเตอร์ที่เขาติดอยู่ที่หนังยังไงอ่ะบอกหน่อยเพราะอยากไปขอเหมือนกันแต่ว่ายังไม่กล้าขอพนักงานเท่าไหร่เขิน
่ <laughs> เขินอะไรอ่ะ
ก็อยากได้เหมือนกันนะที่ว่าติดอยู่ที่ตามโรงอ่ะไม่รู้ว่าเขาจะเก็บไปไว้หรือเปล่าอะไร
ก็นี่ไงก็ไปท้ายๆเหมือนอันนี้เดี๋ยวเขาก็มาให้เพราะอันเนี้ยมันคืออันที่มันติดอยู่อะ
อืม
เออใช่
ก็คิดว่าใช่ก็เดี๋ยวไปขออีก
<laughs> ดูทุกที่เหมือนกันหมายถึงว่าไม่ได้แบบมีที่ประจำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จริงๆมีที่ประจำก็คือบอกได้ไหมนะพูดได้แหละ
อ่าเหรอ ได้พูดได้เดี๋ยวสปอนเซอร์เข้า
ที่ประจำก็คือ ไอคอน
ไอคอน
ไอคอนซีนิแม็ก
ไปไกลมากบ้านอยู่นนทบุรี
อืม <laughs>
ไม่เตรียมเนื้อ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนตอนเรียนอยู่มอไงมันอยู่แถวโน้นก็เลยแบบเออชอบมันเป็นห้างใหญ่ใช่ไหมก็คิดว่าจะแพงแต่ว่าจริงๆมันก็ราคาเท่ากับห้างอื่นๆแหละไปดูได้นะครับโรงดีบริการดีแล้วก็โรงใหญ่ด้วยครับ
เมื่อก่อนอยู่แถวโน้น อืมอืม อืมจากที่โชว์ของมาทั้งหมดอะอยากให้เลือกมาห้าเรื่องห้าเรื่องในดวงใจของเจมส์ที่ดูแล้วแบบเป็น
น่าจดจำ
ใช่
โอ้ย
ยากใช่ไหมมีอะไร
ยากเพราะมันเยอะมันเยอะมากๆมันก็ยาก
งั้นเอาในปีนี้ก็ได้หรือว่าใน 2 ปีที่ผ่านมาอะ
เออเออ เออ
อ่ะเอาอันนี้ก่อนละกัน Fantastic Beasts ชอบ
อืม
ภาคไหน
ภาคแรกภาคสองชอบทั้งสองภาคคือชอบสุดคือฉากที่เป็นฉากของดัมเบิลดอร์ที่สู้กับเป็นอีกคนหนึ่งละกันที่คิดว่าเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าอาจจะเป็นแฟนของดัมเบิลดอร์ที่ผูกสัญญาเลือดแล้วเขาต้องสู้กันจนสัญญาเลือดนี้แตกอันนี้เป็นถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ชอบแล้วก็เรื่องอื่นเอาเป็นอนิเมะละกัน
อ่ะได้
อนิเมะก็
ฉันว่าแกจะตอบอะไรอ่ะพูดลองพูดก่อน
โคนัน
ดาบพิฆาตอสูร
เหมือนกัน
ไม่รู้จักเลยแน่เลย
โคนัน ไม่รู้จักรู้จักแต่โคนัน
<laughs> อ่าชื่อ
คิเมซุโนะยายบะ
คิเมโซโนะยายบะ
หรือเดมอนสเลเยอร์
หน้ากากยายบะที่โคนันดู
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ตกกับยายบาทนะคะพี่เมย์เรา
เนี่ยก็ชอบยายบะเพราะว่า
ภาคไหนคะ The best
เอาจริงว่าภาครถไฟอ่ะภาคแรก
เข้าใจ
ที่เข้าลงที่
ไม่เข้าใจ
อ่า <laughs> เสาหลักเพลิงสิ้นชีพ
ดอง
ดองแบบเป็นภาคที่ร้องไห้หนักมากอินกับตัวละครมากแล้วก็
ซีนแอคชั่นตะการตา
จริงๆ ใช่เรื่องนี้ต้องยอมรับว่าแสงสีที่ลงไปในภาพอ่ะ
อืม
จัดจ้าน
โคตรจะดีจัดจ้านสีแบบจัดจ้านที่เราทำให้เราไม่ได้แสบตาแล้วเราก็เออดูแล้วแบบมันประทับใจมาก
หนังด้วยแล้วก็มีตัว
ๆอนิเมะที่เป็น
เรื่องที่เป็นเรื่องยาวๆด้วยเหมือนกัน
ใช่ที่เป็นเหมือนซีรีส์ใช่จริงๆในหนังอะถ้าไม่ไปดูหนังอะรอดูอนิเมะก็ได้
ใช่เพราะมันไม่ได้ตัดจบงงหรือว่าอะไร
เรื่องที่สาม
เรื่องที่สามเรื่องหลานมาก
หลานมา
อ่าหนังไทย
อืมบิกินบิกิน
ขึ้นท็อป
นึกถึงคนในบ้านอะถึงครอบครัวตัวเองระหว่างดูอะไรเงี้ยจริงๆเข้าใจเหตุผลของตัวละครที่เกิดขึ้นนะตอนนั้นว่าทำไมแต่ละตัวละครมันเป็น
อืม
มันมีความเทา
อย่างนั้นเป็นอย่างนี้เออใช่ทำไมถึงคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้อะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายและละลายง่าย
อืม
แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายด้วยตัวนักแสดงเองด้วยบทบาทเองอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ค่อยมีเรื่องไหนที่ทำให้รู้สึกตังหงิดตังหงิดแล้วทำให้ไหลๆไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็เลยแบบเออเสียน้ำตาเรื่องนี้ก็เลยชอบเรื่องที่สี่นี่เอพิวคัมชื่อเรื่องฤดูใบไม้ผลิอะไรสักอย่างประมาณ
ชื่อไทยเหรอ
insert ภาพ
อ่าใช่มันเป็นเรื่องของความรัก
อืม
ประมาณว่าผู้ชายคนนี้รักผู้หญิงคนหนึ่งแต่อยู่ๆวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้ก็หายไปหายไปเลย
โอ้ยเพิ่งไม่นานมานี้นี่
spoil เลยค่ะอยากท่ราบ
ใช
ชื่อเรื่องเต็มๆว่า April She Come
อ่าใช่ก็
ไม่ April Come She Will
<laughs>
ขอโทษความลื่นล้มทางภาษาอังกฤษ
คิดว่าน่าจะหาดูได้ในอินเทอร์เน็ตแล้วแหละลองไปหาดูได้ก็จริงๆก็อยากจะฝาก support อะไรที่มันเป็นลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ
Bad end ปะคะเรื่องนี้หรือว่า good end
จบดีจบดีแต่ว่ามันจะทำให้เข้าใจความรักมากขึ้นเหมือนผู้ชายจะเป็นคนที่ไม่ได้เข้าใจความรักขนาดนั้น
อืม
เพิ่งมาเข้าใจในวันที่มันช้าไปอะไรเงี้ย
วา
อืม
ซึ่งจริงๆจบก็คือจบ
ย
happy แหละแต่มันทำให้เราได้รู้ว่าเออมันมีหลายๆเรื่องที่ต้องคิดในการใช้ชีวิตคู่นะ
อืม
อืมดูแล้วตกตะกอนได้หลายอย่าง
สิ่ง อ่าใช่บางอย่างคนเรามัน ลืมสิ่งที่อยู่ไกลตัวประมาณนั้น
เรื่องที่ห้า
เรื่องที่ห้านี่คือ the best ของ the best เลยปะ
อืม
อย่าคิดนานมันต้องมีสิ่งหนึ่งในหัวใจ
คือมันเยอะหมายถึงว่ามันเยอะจนแบบว่าเลือกไม่ถูกว่าจะเอาเรื่องไหนด
อ่ะงั้นเรื่องไหนีก็ได้ค่ะ
รักต้องเลือก
แบทแมนก็ได้อ่ะ
ไม่เป็นตัดออก เรื่องนี้ละกันคิดว่าล่าสุดชอบในภาพทั้งหมด
ทวิตเตอร์
Twitter
Twister
อืมดี ดีมากลองไปดูได้
พระเอก
โปสเตอร์ดีมาก
โปสเตอร์ดีมากโปสเตอร์
ไม่แล้วก็ โฟกัสมืออย่างนี้
งงเฉพาะตรงนี้เออ
ก็ทั้งเรื่องดีมากในเรื่องของการเล่าเรื่องว่าการเกิดพายุเกิดยังไงทำไมถึงเกิดพายุนู่นนี่นั่นแล้วก็เราจะสยบพายุยังไงรู้สึกว่าได้ความรู้ด้วยแล้วก็ตื่นตาตื่นใจค่อนข้างจะแอบแอคชั่นนิดๆนะขออีกเรื่องนึงได้ไหมอะมันอยู่ในหัวมานานแล้ว
อืม อะไรอะอะไรอะ
อ่ะได้ได้
แล้วไม่พูดตั้งแต่เมื่อกี้
จริง <laughs>
ดุทำไมเนี่ย
จริงๆอ่ะก็ช่างใจแหละกับอีกเรื่องหนึ่งคือเขาเรียกอะไรอะโลกของมาเวลก็คือ Doctor Strange
อืม อืม
เพราะบอกแล้วว่าเราชอบแฮร์รี่เราชอบ
อ่าอ่าอ่า
เวทมนต์
เวทมนต์
อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะพลาดไม่ได้กับ Doctor Strange เออหมอแปลกคือทุกเรื่องที่มีหมอผมดูหมดอีกคนหนึ่งที่ดูคู่ไปกับ
หมอ แปลก
Doctor Strange เลยก็คือ
แวนด้า
แวนด้า
อ๋อเอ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 อ
แวนด้าแม็กซิมอฟ
ใช่ซึ่งล่าสุดจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับเวทมนต์ของผู้หญิงอ่าใช่ก็
แวนด้าด้วย เป็นภาคแยก
ลองไปดูด้วยกันได้ใช่
แล้วเวลาไปดูหนังอะเวลานั่งอยู่ในโรงอะเคยเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆวะหรือเจออะไรที่มันรู้สึกว่าอะไรเนี่ย
อย่างเช่นไอคนข้างหน้าแบบเลอเอิร์กอะไรเงี้ย
เออ เคยมีเรื่องในโรงหนังปะ
ได้กินตดในโรงหนัง
เออ
จากไหนไม่รู้
เออเออเออเคยเจอไหม
จริงๆอ่ะที่พูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดอ่ะเจอหมดเลย เจอทุกอย่างหมายถึงบางทีก็มีเสียงแปลกข้างหลังเสียงบางอย่างมัน
แปลกแบบไหนคะทำให้ฟังหน่อย
ไปคิดกันเอาเองนะคะ
เขาดูดอมยิ้ม
ดูดน้ำ
อมยิ้มดิ
เออ
จุบปะจุบ
เคี้ยวป๊อปคอร์นเสียงดัง
เออ
แค่ว่าห้องเสียงดังอันนี้ก็ได้ยินบ่อยปกติ
อ่าเรื่องปกติ
คือเออก็ มันคงกรอบมากอ่ะ <laughs> ก็ไม่เข้าใจว่า
เพิ่งทำมาใหม่ๆอะ
ทำทำไม
ASMR
คือไม่เป็นหรอคืออย่างเวลาแบบเราไปดูหนังอะเวลาจะกินอะไรอะช่วงจังหวะเงียบๆเราจะไม่แทบไม่กระดิกตัวเลยอะเราเกรงใจคนที่เขาดูอยู่อะแต่บางคนแม่ง
ใช่ คิดว่าบางคน
ไม่คิดถึงเรื่องพวกนี้
คือหิวไงช่วงนั้นมันเพลิน
ใช่ครับ แต่บางทีมันก็กรอบเกินอ่ะใช่ไหมมันกรอบ
อ่ะ คือฟันแตกแล้วยังไง
<laughs> ก็ฝากเนาะนิดนึงเราดูหนังร่วมกันอะหลายคนอ่ะ
จะกินอะไรจะดูดอะไรก็เบาๆ
ก็
ใช่มารยาทเป็นสิ่งสำคัญนะคะทุกคน
หน่อย เออจากที่ดูอาจจะไม่ได้ค่อยดูหนังไทยอยากให้หนังไทยบ้านเราเป็นยังไง
ใช่
ในอนาคต
ใช่
โอ้โห
มองคือมองภาพไว้ยังไง
ซีเรียส
คือจริงๆอ่ะรู้สึกว่าหนังไทยมันมีเอกลักษณ์ของมันมันมีเรื่องบางเรื่องที่ดูถึงต่างประเทศนะ
อืมหนังที่คนไทยทำเหมาะกับบางสไตล์
ใช่ไหม อ่ะใช่
ใช่ไหมเออ
รู้สึกว่าอย่างหนังพวกที่เป็นเรื่องเล่าตำนาน
อืม
ประเทศไทยก็เยอะคิดว่าเรื่องแบบนี้ก็น่าทำซึ่งน่าจะมีทำมาแล้วบ้างแต่ว่าบางเรื่องบางมุมมันอาจจะมีจุดที่ไม่ถึงมันทำให้หลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ไปดูมันอะไรเงี้ย
อืม
นี่ก็อยากฝาก support สักวันหนึ่งมันจะดีขึ้น
เออ
ใช่
วงการหนังไทย
ใช่ก็จริงๆอยากให้ทำหนังเกี่ยวกับเรื่องเล่าในไทยนะ
ของไทยพี่ไม่เหมือนมันยังขาดการลงลึกเหรอ การลงลึกของเนื้อหาหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเออมันเลยแบบทำให้
อ่าใช่ลง ใช่ ต้อง
fail นิดนึง
จริงๆถ้าดูเรื่องหลังมากจริงๆมันก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมนะ
อืม
อ่าใช่ปะล่ะอย่างเรื่องแบบธี่หยดก็เป็นเรื่องเล่านะ
อืม
ใช่ไหม
เออ
คือเรื่องเล่าในไทยมันเยอะ
คนไทยทำหนังผีดี
ใช
อะอันนี้ถ้าเรื่องนี้ก็
่
แบบดีแบบดีเลย
แนะนำหนังผีใน
ถ้าไม่ใช่
คือ
ไทยดี
แนว GDH ก็คือเป็นหนังผีไปเลย
ทำดีมาแต่ก่อน
ใช
ใช่
เออ่
เพราะว่าผีเรามันน่ากลัวมันไม่ได้เหมือนกับต่างประเทศ
เออมัน เออ
อืม
ต่างประเทศมันเป็นเหมือนซาตานเหมือนนักฆ่าเหมือน
เออเออ
เดวิล
ฆาตกรอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อะไรอย่างนั้น
เออ
ใช่
อยากถามหลิวเพิ่มเติมชอบดูหนังแนวไหน
จากที่คุยคุยกันมาเนาะก็จะรู้ว่าหลิวว่าชอบหนังมาเวล
เอ
มากก็
อืม
อ
คือเก็บดูทุกเรื่อง
เออ
แล้วเหมือนกันแล้วที่ชอบมากที่สุดก็จะเป็นพวกหนังอเวนเจอร์
อืม
ที่แบบรวมพลคือชอบความที่แบบฮีโร่มันอยู่กันเยอะๆแล้วมันสู้กันเป็นขบวนการอะ
เออ
อะไรอย่างนั้นนะคือแบบมันสุดๆใช่มันสะใจมากตอนภาคสุดท้ายที่ว่าเหมือนดีดนิ้วไปแล้วแล้วก็เอาคนกลับมาได้อันนี้คือแบบ
สามัคคีสามัคคี
อุ้ยว้าวจริง
ฟัง อันนั้นอะว้าวจริงแล้วแบบเขาทำถึงแบบเอฟเฟกต์ตะการตา
อืม
สีเสือ element การจัดวางแบบ ชอบ
ชอบหนังหรือชอบนักแสดง
ชอบทั้งคู่ค่ะคือนักแสดงก็คือหล่อด้วย
<laughs> เออจริงเขาเลือกดีเขาเลือกมาดี
ใช่ ใช่
<laughs> สำหรับพี่เมย์ที่พี่เมย์ชอบก็ DC Marvel ดูได้สนุกจริงๆแล้วชอบพวกหนังสงครามหนังบู๊ทุกประเภทตีรันฟันแทง
อืม แอคชั่นก็ชอบนะเพราะมันสนุก
เออหนังสงครามที่อิงกับ based on true story อันเนี้ยชอบไม่รู้ว่าเคยรู้จักกันไหมมันไม่ใช่หนัง
อย่างเช่น
mass อะไรเลยชื่อเรื่องว่าอาโกแต่อันเนี้ยมันก็ไม่ได้บู๊มากแต่เป็นเรื่องจริงที่เหมือนกลุ่มคนของสถานทูตอเมริกันติดอยู่ในประเทศหนึ่งที่มีการปฏิวัติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาทำดำเนินเนื้อเรื่องได้ดีซึ่งมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในหลายๆเรื่องที่ดูก็คือจะดูแบบเฮ้ยถ้าอันไหนที่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยก็จะไปตามดูแล้วก็จะรู้สึกประทับใจทุกเรื่องที่ชอบสไตล์นี้อาจจะเพราะติดส่วนหนึ่งมาจากพ่อพ่อชอบดูหนังแล้ว
อืม
อ๋อ
เขาชอบดูแนวนี้เราดูตั้งแต่เด็กอะเวลามีหนังเข้าโรงเห็นภาพที่แบบเป็นทหารถือปืนคลุกฝุ่นอะกูเอาเรื่องนี้แล้วกันอะไรเงี้ยบางทีก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคือแบบมันมีศัพท์ทั้งทหารศัพท์อะไรแล้วความพูดมันจะเร็ว
ตีรันฟันแทง
อ่าใช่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 
ทุกอย่างมันเร็วดำเนินเรื่องเร็วไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งสนุกว่ะ
เฮ้ยแต่ว่าพอพูดแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูหนังสงครามเลยอะแบบเจมไม่ค่อยได้แวะเวียนไปทางนี้เลย
อืมอืม โอเคครบถ้วนทุกอย่างแล้ววันนี้แล้วก็เพื่อนๆ Close Friend คนไหนนะคะที่แบบว่ามีหนังเรื่องไหนที่ชอบดูอยากแนะนำอยากให้การดูหนังของเราการทำหนังของประเทศเราประเทศเพื่อนบ้านพัฒนาไปยังไงอยากพูดคุยอะไรเกี่ยวกับของน้องเจมส์หรือพวกเราเนี่ยพูดคุยเข้ามาได้นะคะ
ครับเดี๋ยวจะรออ่านคอมเมนต์นะ
เฮ้ยเสียงซอฟต์ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งดิ้งดิ้ง
ให้กับช่อง Close Friend ของเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย